สุดท้ายของ Morning Nation วันนี้นะครับ วันนี้เราไม่มีกีฬาขออนุญาตยกหนึ่งวัน แต่ก็ดีจะได้ไม่ต้องเล่าเรื่องที่ลิเวอร์พูลแพ้บาเยิร์นเมื่อวาน
<laughs> เข้าทางเลยใช่ไหมขอเป็นการเมืองเต็มๆเลยค่ะ
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง อ่ะฮะ นะครับแต่ว่าขออนุญาตแทรกนิดนึงว่ามีรายงานล่าสุดวันนี้เนี่ยนอกจากเราต้องลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีมตินะครับคำวินิจฉัยออกมาว่าจะรับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินไหมแล้วก็บ่ายสามรอดูเพื่อไทยแถลงการจัดตั้งรัฐบาลโฉมหน้าใหม่
ค่ะ
พรรคร่วมมีใครกันบ้างมีรายงานว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็จะแถลงแฉเพื่อชาติที่โรงแรมของตัวเองช่วงเที่ยงวันนี้เหมือนกัน
เนี่ยจริงๆออกมาเป็นซีรีส์หลาย อี พี เห็นไหมคะเท่าที่เปิดมาคือ
ฮะ
สิบ อี พี แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปกี่ อี พี นะ
นั่นน่ะสิมันสิบ อี พี มันเยอะมากวันนี้วันเดียวน่าจะไม่หมด
แล้วลองดูว่าแถลงวันนี้วันที่สามพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะโหวตนายกนะคะอ่ะเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้เรามาวิเคราะห์ต่อยอดทางการเมืองกันต่อกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะพูดคุยกับทั้งสองท่านนะคะท่านแรกรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองจากม.เกริกตอนนี้อาจารย์นันทนาอยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาคุณกวางแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ค่ะและคู่ขนานกันไปเลยอีกท่านหนึ่งนะคะคุณจตุพร พรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนอยู่ในสายเช่นกันสวัสดีค่ะคุณจตุพรค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านสวัสดีท่านอาจารย์นันทนาด้วยครับ
ครับขอ
ค่ะก่อนอื่น
สวัสดีคุณตู่ด้วย ค่ะ
Lady first นะ Lady first
อ่าได้เลยค่ะเอ่อขออนุญาตถามทั้งสองท่านเลยนะคะเป็นอาจารย์นันทนาก่อนก็ได้นะคะปรากฏการณ์เมื่อวานนี้เข้าพรรษาวิวาล่มขอถามก่อนว่าหลังจากที่เห็นเพื่อไทยแถลงจบแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่คิดขอเป็นสิ่งแรกและความรู้สึกความคิดแรกที่คิดนะคะคิดอะไรคะอาจารย์นันทนาคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สิ่งแรกที่คิดก็คือความรู้สึกผิดหวังเสียใจ แล้วก็คิดว่าไม่ได้ผิดหวังเสียใจคนเดียวนะคะ คนไทยทั้งประเทศเนี่ยก็คงเสียใจกับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้แถลงออกมา
อืม
แต่ถามว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้แถลงออกมาเนี่ยน่ะมันผิดความคาดหมายไหม มันไม่ได้เกินความคาดหมายนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่พรรคเพื่อไทยได้รับไม้ต่อจากพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้แสดงอาการออกมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ที่เชิญพรรคใดต่อพรรคใดมาช็อกมิ้นฟินกันไปทั่วหน้าเนี่ยนะคะ ก็ทำให้คนก็เห็นอาการแล้วค่ะ อาการมันออกตั้งแต่วันนั้นแล้วนะคะว่ามันน่าจะมาถึงวันนี้จนได้นะคะ
อืม
แต่เมื่อวานนี้เนี่ยก็คือสรุปนะคะ ก็เป็นฝ่ายเพื่อไทยที่เป็นฝ่าย ตัดสัมพันธ์กับก้าวไกลก่อน เขาเรียกว่า จะเรียกว่าปรากฏการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ได้ หรือถ้าจะเป็นของคุณชูวิทย์ก็ต้องบอกว่าหักหลังกันทั่วหน้านะคะ
อืม
ซึ่งการตัดสัมพันธ์พรรคก้าวไกลแบบไม่เหลือเยื่อใยเนี่ย อันนี้เนี่ยมันสร้างความเจ็บปวด แล้วก็แค้นเคืองให้กับหลายฝ่ายนะคะ ไม่ใช่เฉพาะด้อมส้มอย่างเดียว มันน่าจะเป็นติ่งแดงทั้งหลายที่เขารู้สึกผิดหวัง เราได้เห็นปรากฏการณ์อันนี้เนี่ยจากหลายๆฝ่ายที่ออกมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็การแสดงออกของประชาชนรวมทั้งคุณจตุเออไม่ใช่คุณจาตุรนต์ฉายแสงนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ออกมาโอเปิดเผยความในใจแบบเอ่อค่อนข้างจะหนักหน่วง แล้วก็ทำให้คนเนี่ยมีความรู้สึกว่า ตรงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยตัดสินใจแบบนี้ทำให้การเมืองมันจะไปต่อได้จริงๆหรือเพราะประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่พอใจอะค่ะ
ครับนี่คือความรู้สึกของอาจารย์นันทนาซึ่งเราเข้าใจได้แต่คุณจตุพรล่ะคุณจตุพรน่าจะไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าก็พูดออกมาค่อนข้างจะถูกแล้วก็ยืนยันตั้งแต่แรกๆแล้วว่ายังไงคุณพิธาก็ไม่ได้เป็นนายกก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับพอออกมาแบบนี้จริงๆคุณจตุพรว่ายังไงครับ เปิดสำนักเลยดีไหม
คือวัน วันเข้าพรรษาเขาให้เลิกเหล้า
ครับ
แต่ว่านี่ก็มาบอกเลิก
ครับอืม
บอกเลิกในวันเข้าพรรษาเนี่ย
อืม
ซึ่งผมเองก็เห็นว่ามันเป็นการเริ่มต้นวิกฤตรอบนี้อย่างชัดเจนตั้งแต่เมื่อวานนี้ และนับจากนี้ต่อไปพรรคเพื่อไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย
อ
อืมื
เพราะ
ม
สิ่งที่คิดว่าง่ายๆนะครับที่จะนัดหมายวันนี้ที่จะแถลงข่าวตอนบ่ายสามเนี่ย
อืม
อืม
แต่ก่อนบ่ายสามเที่ยงครึ่งเจอคุณชูวิทย์ซะก่อน
อืม
อืม
กระแสต่างๆก็จะไปกดการแถลง และถ้าการแถลงเนี่ย หายพ่ายมาทั้งหมดหรือจะหายพ่ายบางส่วน
อืม
เช่นว่าจะมีพรรคใดมาร่วมบ้าง
ครับ
ถ้าว่าตามปรากฏว่าจะเปิดชื่อภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา เสรีรวมไทยประชาชาตินะครับและพรรคเล็กอื่นๆต่อเนี่ย รวมได้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเศษเศษเนี่ย และก็วาดหวังเสียงสวร้อยสิบกว่าเสียงนั้นผมเชื่อว่าทฤษฎีนี้เป็นไปไม่ได้ อย่างไรต้องมีทั้งสองพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ เพียงแต่ว่าจะเปิดจะเปิดตัวกันในตอนวันนี้บ่ายสามเลยหรือไม่
โหวตให้
โอ
อืม้
เพราะว่ามันจะแรงกับ
ทั้งทั้งพรรคเลยไหมคะคุณจตุพร
คือไอ้วิธีการแต่งตัวทยอยปล่อยแบบงูเห่าเนี่ยคนก็รู้ทันกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะเนี่ยนะครับพรรคการเมืองที่มีหัวหน้าพรรคหรืออดีตแคนดิเดตนายยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่อย่างรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ใครจะไปหักหลังแยกตัวมาเป็นงูเห่าได้
ครับ อืม
เพราะแต่ละคนเนี่ยนะครับที่มีพฤติกรรมอย่างนั้น ถ้าคิดเนี่ยมันมีชนะกันทุกคน ยกเว้นว่าถูกสั่งให้มาก่อนเท่านั้น ถ้าใช้ในกรณีนี้ ผมเองก็มองเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าเพียงแค่พรรคเพื่อไทยตอบคำถาม
อืม
เรื่องพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวเนี่ยก็ไปยากแล้ว
อืม
เพราะตั้งแต่มีไทยรักไทยพลังประชาชนพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยจับมือได้แม้แต่เพียงครั้งเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนเป็นพรรคเพื่อไทย มันมีความตายเกิดขึ้นมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากมาย ระหว่างประชาชนมวลชนของพรรคเพื่อไทยในนามคนเสื้อแดงในขณะนั้น เขาตายร้อยศพบาดเจ็บ สองพัน สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน พรรคเพื่อไทยจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ และนี่นะครับอันนี้จะกดดันแรงมากดูเหมือนว่าไม่มีอะไรประชาธิปัตย์ก็มาแบบไม่เต็มพรรคด้วยเนี่ย
อืม
นี่ก็สตาร์ทเต็มอยู่แล้วนะครับส่วนภูมิใจไทยยุทธการไล่หนูตีงูเห่า ปฏิเสธเรื่องกัญชาสารพัดที่พูดกัน
อืม
ก็จะต้องถูกขุดถูกย้อนมาทุกเรื่องราวที่ผ่านมา
ครับ
และเนี่ยนะครับถ้าไม่เอาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติมาในวันนี้เนี่ย มันจะผ่านด่านสวได้ไง
อืม อืม
อืมฮะ
เพราะสวก็จะได้ข่าวดีแบบที่พรรคก้าวไกลเขาเคยได้ตอนโหวตเลือกคุณพิธาเนี่ย
ครับ
ว่าจะได้เสียงเนี่ยนะครับร่วมแปดสิบเสียงบางคนบอกว่าทะลุร้อย มันเป็นข่าวลวงกันมาทั้งสิ้น เพราะว่าคุณเศรษฐาจะมีบารมีอะไรไปเปลี่ยนแปลงสวได้ทั้งที่สวเนี่ยมาจากกระบวนการสามปอและผู้มีอำนาจสุดท้ายในการแต่งตั้ง คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาคัดเขากรองกันมาแล้ว
อืม
วิธีการแต่งตัววันนี้นะครับว่าให้คนสาปแช่งน้อยที่สุดอย่างไรซึ่งมันไม่มีละผมเชื่อว่าเมื่อวานที่พรรคเพื่อไทยแถลงนั่น
ฮะ
เป็นการแถลงฆ่าตัวตายที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วในวันเข้าพรรษา
โอ้โห อ่ะคุณจตุพรขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะถามกลับมาถามเรื่องผู้มีบารมีใหม่นะครับแต่ในมุมมองของทั้งอาจารย์นันทนาและคุณจตุพรคิดว่าพรุ่งนี้จะได้โหวตเลือกนายกกันไหมและถ้าได้โหวตจะผ่านไหมครับอาจารย์นันทนาก่อนครับ
คือฟังคุณจตุพรพูดแล้วเนี่ยแนะนำให้ไปเปิดสำนักอาจารย์ตู่มหัศจรรย์ได้แล้วนะคะ
โอ้โหมีชื่อให้แล้วด้วย
เพราะรู้สึกว่าใกล้เคียงความจริงเข้าไปแทบทุกเรื่องแล้ว
อืม
นะคะ ก็คือถ้าจะให้เน้นวิเคราะห์ในเรื่องของการ รวมพรรคจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ถ้ามองอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะคะโอเคพรรคเพื่อไทยเนี่ย ตัดสัมพันธ์ก้าวไกลแล้วก็จะไปรวมกับพรรคอื่นๆในการที่จะ จัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคสองลุง
อืม
นะคะซึ่งถ้าถ้ามองแบบ เดินคือคือมองแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์โลกสวยจริงๆก็คือไม่มีสองลุงจริงๆเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าพรรคเพื่อไทยจริงใจตรงนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะรวบรวมเสียงมาได้ประมาณสักสองร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดอะไรตอนนี้นะคะทีนี้ถ้าเผื่อว่าเขารวมได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยถ้าเผื่อว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย แสดงท่าทีมาโดยตลอดว่าจะโหวตให้ในสายที่จะปิดสวิตช์สามปอเพราะฉะนั้นโอกาสที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะโหวตให้ติดหนึ่งห้าหนึ่งนะคะ
อืม
รวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้ประมาณสักสี่ร้อยกว่าเสียงถูกไหมคะ
เกิน ครับครับ
ค่ะ
อันเนี้ยไม่ต้องพึ่งเสียงสวสามารถที่จะจัดตั้งโหวตผ่านนายกในวันพรุ่งนี้ได้
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องถอดรหัสจากการสื่อสารของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยแกนนำบางคนได้ออกมาบอกว่าก้าวไกลไม่ควรจะโหวตให้เขานะเพราะว่าถ้าโหวตให้เขาแล้วเนี่ย
อืม
จะทำให้สวไม่โหวตให้
อืม
อืม
อ่าอันนี้เราเราลองถอดรหัสพื้นๆนะคะว่า
อืม
จริงๆถ้าก้าวไกลโหวตให้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงบวกกับพรรคที่ไม่มีสองปอคือไม่มีพลังประชารัฐแล้วก็ไม่มีรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมัน
อืม จบเลย
ค่ะ
จบที่สี่ร้อยแปดเสียง
ครับ
เสียงได้
อืม
มันจบไปแล้วเพราะว่าสามเจ็ดหกต้องการแค่สามเจ็ดหกแล้วก้าวไกลโหวตให้หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นสี่ร้อยกว่าเสียงมัน
แล้ว อืม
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 จบที่ตรงนี้โดยไม่ต้องพึ่งเสียงสวแต่ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงกลับไปมองว่า ต้องการเสียงสว อันนี้เพื่อจะไม่ให้ก้าวไกลโหวตแล้วพอก้าวไกลไม่โหวตให้ก็จะต้องบอกว่าอันนี้มันมีความจำเป็นที่จะต้องข้ามไปจับกับสองปอเพื่อเอาเสียงของสวมารวมหรือเปล่า
อืม อืม
อัน
อ
อืม
นี้เดี๋ยวตั้งเป็นข้อสังเกตถอดรหัส
ื ม
ครับ
จากการสื่อสาร
อืม
ว่าถ้าเผื่อว่าเพื่อไทยเนี่ยใส่ซื่อจริงๆว่าจะไม่ไปจับกับสองปอแล้วก็ตั้งใจที่จะให้การตั้งรัฐบาลเนี่ยไม่มีสองพรรคนี้เข้ามาร่วมจริงๆเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาน่าจะโหวตให้เพราะว่าเขาเองนั้นเนี่ยก็โดยหลักการเขาต้องการปิดสวิตช์สวด้วยดังนั้นการที่เขามาโหวตให้แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้วแต่ดันไปบอกเขาว่าอย่ามาโหวตเดี๋ยวสวไม่โหวตให้แล้วตรงนี้มันจะเข้าทางหรือเปล่าว่าถ้าต้องการเสียงของสวมาโหวตก็เลยจะต้องไปรวมกับสองปอก็คือพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติอันนี้เป็นเงื่อนไขในการที่จะเชื้อเชิญสองพรรคนี้เข้ามาร่วมจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้ถอดรหัสจากการสื่อสารนะคะ
อืม ครับ อืม อืม ในภายหลัง ครับ
โอ้คุณจตุพรมองแบบเดียวกับอาจารย์นันทนาไหมคะว่าเป็นความตั้งใจของเพื่อไทยว่าก้าวไกลไม่ต้องมาโหวต
คือ คือความเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาก็รู้เต็มอกว่า ถ้ายังไม่ตัด ก้าวไกลแบบขาดเนี่ยนะครับขืนตัดบัวยังเหลือเยื่อใยเนี่ย บรรดาพรรคในซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ยเขาจะไม่มาร่วม และมีหนำซ้ำเนี่ย ในพรรคการเมืองเหล่านั้นเนี่ย เขามีเป็นตัวประกันอยู่ในบรรดาองค์กรตามรัฐธรรมนูญแทบทั้งสิ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีวันเสี่ยง ตราบใดที่ถ้ามีพรรคก้าวไกลมาร่วมโหวต เพราะสวบางคนเนี่ยเขาก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่เชื่อ ว่าจะมีการแยกกันจริง
อืม
ทั้งที่ผมเชื่อโดยสนิทว่าแยกกันจริง ดังนั้น พรรคเพื่อไทยจึงบอกว่า ขอร้องว่าไปแล้วไปเลยอย่ามาโหวตให้ เดี๋ยวคู่รักเราคนใหม่เนี่ยเขาจะไม่สบายใจ ซึ่งประกอบด้วยซีกที่มากินมิ้นช็อกกันทั้งหมด
ครับ
แล้วก็วุฒิสภา
อืม
ดังนั้นพรรคก้าวไกลจะไม่มีวันจะไปโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยขอร้องว่าอย่าได้โหวต นะครับเดี๋ยวพรรคการเมืองที่เขาไปเปลี่ยนขั้วกันใหม่เนี่ยจะไม่สบายใจ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพรรคอย่างภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็มีการเก๋าเกมเหมือนกัน
อืม
ว่าพรรคเพื่อไทยต้องแถลงก่อนว่าจะมีใครร่วมบ้าง เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่จะว่าอย่างไรเพราะว่าพรรคเพื่อไทยโดยคุณเศรษฐาคุณนุ้งอิงหมอพรหมินทร์เนี่ย พูดก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นคนละซีรีส์กันอยู่ระหว่างแก้กับไม่แก้ ผมว่านี่นะครับทุกอย่างยังไม่ง่ายแต่ทันทีที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับสลัดขั้วตั้งแต่เมื่อวานนี้อำนาจการต่อรองต่างๆที่คิดว่าจะเต็มมันจะหดหาย
อืม
เพราะแน่นอนที่สุดนั้นคุณสูญเสียประชาชนไปแล้วและการสูญเสียประชาชนนี่แหละ จะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่เจรจากันง่ายดายก่อนคุณจะแยกทางกับพรรคก้าวไกลหลังจากนี้ไม่ง่ายอีกต่อไป
อืม
อืม
อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมขออธิบายเพิ่มเติมที่บอกไม่ง่ายอีกต่อไปมันต้องเจอวิกฤตเจอขวากหนามอะไรบ้างครับ
งั้นกลับมาที่
คือเขาต้อง แน่นอนที่สุดอย่างที่ผมบอกว่า ตัวเลขสองร้อยห้าสิบกว่าเสียงเนี่ยที่ต้องการสว
อืม
หนึ่งร้อยสิบกว่าเสียงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นการปฏิบัติการที่เป็นไปไม่ได้ เพราะสวล้วนมาจากสามปโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ทั้งสิ้น
อืม
ส่วนเรื่องสมาชิกพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติที่เขาแบะท่าเนี่ย เมื่อวานเราจะเห็นว่ารวมไทยสร้างชาติพร้อมจะร่วมกับเพื่อไทยพลังประชารัฐรอเพื่อไทยเจรจาเนี่ย เพราะนี่คือศิลปะทางการเมืองอีกมุมหนึ่ง เพราะพรรคการเมืองเหล่านี้ยิ่งพูดว่าจะดีกับพรรคเพื่อไทยมากเท่าไหร่ ก็เป็นการทำลายมวลชนแนวร่วมซึ่งพรรคเพื่อไทยเหลือน้อยเต็มทีนะเหลือติ่งขาดสติเนี่ยนะครับ แต่ว่าประชาชนที่เขาไปร่วมต่อสู้กันมาเนี่ย
อืมอืม
ให้เชื่อผมเถอะว่าเขาไม่มีวันที่จะรับกับพฤติกรรมอย่างนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ยังเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้นั้นถ้าไม่เปิดตัวพรรคของรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐและคิดว่าจะซ่อน งุมงำงุมงำเนี่ยไม่ง่าย นะครับดังนั้นก็ดูปรากฏการณ์กันว่าวันนี้จะแถลงเปิดครบกันหรือไม่
ยังไง อืมครับ
ถ้าเปิดไม่ครบเนี่ยการโหวตเลือกนายกในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีการแปรเปลี่ยน ยกเว้นว่า
อืม
คิดว่าจะสะบัดสัตว์ซ้อนสะบัดสัตว์มาเปิดตัวเอาวันสุดท้ายในขณะที่มีการโหวต อย่างไรก็ไม่พ้นมือประชาชนถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ย
อืม เอองั้นคุณจตุพรมองว่าก็เดี๋ยวเราดูสูตรจัดตั้งวันนี้ก่อนว่าจะส่งผลกับการเลื่อนโหวตพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะ
ครับ มีพรรคลุงไม่มีพรรคลุงอืม
โอ้นั่นน่ะสิคะเอ่อทีนี้ขอถามทั้งสองท่านนะคะว่าคิดว่าอ่านการเมืองตอนนี้นะคะใครกำลังได้เปรียบที่สุดแล้วใครกำลังยิ้มอย่างแฮปปี้แล้วก็มีความสุขที่สุดคะอาจารย์นันทนาก่อนก็ได้ค่ะ
คือใครมีความสุขเนี่ยไม่ไม่ชัดเจนนะคะ แต่คนที่มีความทุกข์มากที่สุดก็คือประชาชนนะคะ วันนี้เครียดกันไปทั้งประเทศเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
จากปรากฏการณ์เมื่อวานนี้เดนคิดว่าทำให้ประชาชนเขามีความรู้สึก ผิดหวังเสียใจ แล้วก็ เอ่อมันเป็นความทรงจำที่แย่มากๆอย่างที่คุณจตุพรบอกนะคะว่าประชาชนเนี่ย เขาเองเขากำลังมองอยู่แล้วก็สิ่งที่เขาได้ ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาต้องการ เดี๋ยวฉันยังมีความหวังอยู่นะคะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ข้ามขั้วไปจับกับสองลุงเนี่ย นะยังมีความหวังว่าโอกาสที่มันจะ ทำให้มวลชนเนี่ยเดือดดาลน้อยลงแล้วก็ อาจจะไม่ได้ออกมาประท้วงกันมากมายก็อาจจะมาแสดงความรู้สึกเสียอกเสียใจ แล้วก็ปล่อยให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยจัดตั้งรัฐบาล เดินหน้าประเทศต่อไปเนี่ยยังพอมีความหวังนะคะแต่ถ้าเผื่อว่า จากท่าทีของเพื่อไทยในการที่จะเปิดโอกาสให้มีการข้ามขั้วเนี่ย มันก็จะทำให้น่าจะผลกระทบมันน่าจะรุนแรงมากในแง่ของการข้ามขั้วตรงนี้เพราะอย่างเมื่อสักครู่ที่ดิฉันพยายามยกตัวเลขว่าถ้าเผื่อพยายามที่จะไม่ข้ามขั้ว แล้วขอให้ก้าวไกลมาโหวตให้คิดว่าก้าวไกลเขาโหวตให้สี่ร้อยกว่าเสียงมันก็ผ่านได้แต่ทำไมถึงมีความพยายามในการที่จะต้องไป
อืม ครับ
จับข้ามขั้วแล้วก็ ขอเสียงของสวเพราะว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้สื่อสารออกมาเนี่ยมันย้อนแย้งตัวเองอย่างแรงพรรคเพื่อไทยบอกว่าสิ่งที่จะทำก็คือจะเอานโยบายหลายนโยบายที่อยู่ใน
อืม
เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคเนี่ยมาทำซึ่งหลักๆแล้วก็คือนโยบายของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้า ไม่เกณฑ์ทหารปฏิรูปกองทัพทลายทุนผูกขาดอันนี้เราฟังเราก็รู้ว่าเนี่ยคือนโยบายของก้าวไกล แล้วพรรคเพื่อไทยจะมาผลักดันแล้วถ้าเผื่อพรรคเพื่อไทยจะมาผลักดันถ้าเผื่อว่าไปรวมกับสองลุงเนี่ยมันจะได้ผลักดันตรงนี้จริงเหรอคะ ไอ้ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้คิดว่า
อืม
คนที่จะมีความสุขมากที่สุดในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นพรรคสองลุงที่ยังไงก็ตามเนี่ยสามารถที่จะทำลายทั้งส้มทั้งแดงได้จากการที่
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามที่จะปฏิบัติการข้ามขั้วตรงนี้ค่ะ
อืมอ่ะในมุมมองอาจารย์นันทนานะคุณจตุพรแล้วครับ
อืมค่ะ
คือพรรคคือคนที่เสียใจมากที่สุดนั้น ก็อย่างที่ท่านอาจารย์นันพูดนะครับก็คือประชาชน เพราะเขา ผิดหวัง คือประชาชนที่เขามีอุดมคติร่วมต่อสู้เนี่ย นะครับก็คือหมายความว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านเนี่ย เขาก็ยังเป็นประชาชน เขาเอาชีวิตอิสรภาพไปเดิมพัน ถ้ารอดคุกรอดตาย พรรคเพื่อไทยชนะ เขาก็เป็นประชาชน พรรคเพื่อไทยแพ้เขาพลาดติดคุก บ้างก็ตายเขาก็เป็นประชาชน เพราะฉะนั้นประชาชนที่เขาไปด้วยจิตวิญญาณนั้นเขาเจ็บปวดที่สุด และท้ายที่สุดนั้นเขาจะลุกขึ้นมาจัดการกับพรรคเพื่อไทยเอง ส่วนถามว่าใครจะดีใจมากที่สุด ผมได้พยายามอธิบายกันมาตั้งแต่ต้นว่า ถ้าปลายทางยังไม่ถึงขั้นล้มกระดานกันนั้น จะโดยจังหวะหนึ่งสองสามสี่อย่างไร ย่อมไม่พ้นมือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปได้
อืม
เหตุผลก็คือหมายความว่า สิ่งที่พรรคเพื่อไทย นะครับ ปฏิบัติการกับพรรคก้าวไกล ข้ามขั้วซึ่งต้องแลกกับประวัติศาสตร์จุดยืนทางการเมืองทุกทุกชนิด ท้ายที่สุดนั้นจะเกิดวิกฤตศรัทธาใหญ่โต แม้ว่าสมมุติว่านะครับเกิดว่า ประกาศ สองพรรคนั้นบวกเข้ามาด้วย
อืม
ได้ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็นับวันได้นะ
ครับ
ก็คือหมายความว่าหนึ่ง เป็นได้หรือไม่สองเป็นได้แล้วจะบริหารได้หรือไม่ บริหารได้เนี่ยจะอยู่กี่วัน
อืม
ต้องไม่ลืมว่าสมัยรัฐบาลพรรคพลังประชาชน คุณสมัครว่าแน่ๆอยู่ได้เพียงแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นนะ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยสองเดือนครึ่ง
อืม
อืมค่ะ
ไม่มีโอกาสเหยียบทำเนียบแม้แต่เพียงวันเดียว
อืม
ดังนั้นคุณเศรษฐาเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ว่าผ่านด่านคุณชูวิทย์วันนี้ได้หรือไม่นะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดนั้นก็นับวันเฉกเช่นเดียวกันถ้าเขาต้องการให้พรรคเพื่อไทยสิ้นซากก็ให้เดินเข้ามาไปสู่กับดักของความอยากอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนอย่างที่ผมว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความวุ่นวายเนี่ย
อืม
และก็จนกระทั่งประชาชนมีความล้าเนี่ย
อืม
ปรากฏกายของพลเอกประวิตรก็จะโผล่มา
ครับ
เนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยได้ฆ่าตัวตายเป็นที่เรียบร้อยและทำลายความหวังของประชาชนโดยสิ้นเชิง
ฮะ
เพราะว่าเขาต้องใช้พรรคเพื่อไทยจัดการพรรคก้าวไกลและบัดนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยก็ไปลงมือตามความประสงค์แล้วเนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ยประชาชนก็จะทิ้งพรรคเพื่อไทย ยกเว้นประเภทติ่งที่ขาดสติทั้งหลายเนี่ยซึ่งไม่เคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไม่ได้ร่วมต่อสู้อะไรกันมาเนี่ยและเพิ่งใส่เสื้อแดงไม่กี่วันเนี่ยที่อวดตนอวดตัวกันอยู่เนี่ย
อืม
ซึ่งพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวนี้ก็อุดมไปด้วยคนพันอย่างนี้ ผมเชื่อว่านับนับถอยหลังดูอาการคนก็รู้แล้ว
ครับ
นะครับและดูท่าทีดูความรู้สึก
ครับ
ผมว่ายากเต็มทีนะครับ
ฮะคือฟังคุณจตุพรแล้วเหมือนว่าสถานการณ์ของคุณเศรษฐาก็ไม่สู้ดีณตอนนี้ทั้งสองท่านมองว่าคุณคำถามเดียวกับที่เคยถามคุณพิธานะคุณเศรษฐามีโอกาสเป็นนายกมากน้อยแค่ไหนครับ คุณจตุพรก่อนเลยครับ
คือณวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่า เมื่อวานเนี่ยนะครับตลอดทั้งคืน อยู่ในระหว่างการตัดสินใจ เรื่องพรรคของพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
อืม
ว่าจะอยู่ในวันนี้เลยหรือไม่ เพราะถ้าไม่อยู่เนี่ยเสียงสวที่ไปเดินเดินกันนั่นแหละ
อืม
นะครับผมก็เห็นว่าใครไปเดินตรงไหนกันอย่างไรเนี่ย มันจะไม่เป็นตามเป้าเหมือนกับกรณีของพิธาพรรคก้าวไกล ดังนั้นเศรษฐาวันนี้ก็จะเจอเรื่องเพิ่มจากกรณีของชูวิทย์
ครับ
รวมกระทั่งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เพราะว่าพูดไม่ได้ต่างไปจากพรรคก้าวไกลเลย
อืม
เพียงแต่ว่าทำเนียนทำลืม
ครับ
ทั้งสองเรื่องเนี่ยมันจะมาย้อน
ฮะ
ดังนั้นผมว่าเศรษฐาเองในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเขาย่อมนับตัวเลขเป็น
ครับ ครับ
และเขาก็รู้ว่าการตัดสินใจอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงผลลัพธ์ตามท้ายจะเป็นอย่างไร
ครับขอสั้นๆนะคุณจตุพรพอพอดี
และก็จะเห็นปรากฏ
เวลาจะหมด
เวลาจะหมด ครับ
ครับเห็นปรากฏท้ายๆว่านายกทักษิณเนี่ยก็จะเลื่อน
อืม
การเดินทางกลับประเทศไทย
อืม
อืม
นะครับยังไม่มีกำหนดอ้างว่าให้จัดตั้งรัฐบาลก่อนแต่เป็นปลายเปิด
ครับ
นั่นคือคำตอบอย่างชัดเจนว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด
อืม เพราะฉะนั้นไม่แน่นอนคุณเศรษฐามีโอกาสที่จะไม่ได้
ก็มีโอกาสทั้งหมดที่ผมบอกได้เพื่อให้พัง
ครับ
กับสถานการณ์เฉพาะหน้านี่มันก็ปรับการเมืองปรับเล็กปรับน้อย
ครับ ครับ
แต่ปลายทางของจริงก็ยังเป็นพลเอกประวิตรแต่
ค่ะ
ครับ
ระหว่างทางอาจจะให้เป็นแต่อยู่ไม่ได้
ค่ะ
อ่า
มันก็พัง
อ๋อ
ครับ
แล้วเขาก็รอ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะเอ่อขอฟังอาจารย์นันทนาบ้างสั้นๆคุณเศรษฐาจะได้เป็นนายกไหมคะ
ดูจากการแถลงของพรรคเพื่อไทยบ่ายนี้นะคะ
อืม
ถ้าสมมติว่ายังไม่มีพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเข้าร่วมเนี่ย
อืม
การโหวตให้คุณเศรษฐาในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะมีอุปสรรคในจำนวนเสียงนะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเผื่อปฏิเสธก้าวไกลหนึ่งห้าหนึ่งไปแล้วเนี่ยเขาก็เสียงไม่ไม่น่าจะพอต้องไปพึ่งอของสวอีกร้อยกว่าเสียง
อืม
แล้วอันนี้เนี่ยไม่มีลุงเข้ามาเนี่ยโอกาสที่สวจะโหวตให้เนี่ยก็น้อยมาก
ค่ะ
โอกาสที่จะถูกคว่ำในวันพรุ่งนี้มีเป็นไปได้สูงแล้วก็จะไปถึงขั้นต่อไปขั้นต่อไปก็ดูว่าการเจรจาต่อรองกับสองลุงนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็คนต่อไปก็จะได้เป็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเราดูบ่ายสามโมงวันนี้สู่จัดตั้งรัฐบาลจากเพื่อไทยก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านสำหรับเช้าวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์นันทนาคุณจตุพรครับ
ขอบคุณค่ะ